ฮาโร่ซึ่งเหน็ดเหนื่อยจากการฝึกฝนอย่างหนักได้กลับมาที่ห้องเพื่ออาบลำแสงฟื้นฟูพลังและเขาก็ผล็อยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย
ออกมาสิ มาสู้กัน <laughs> อันนี้นะ <laughs> นี่นะ เฮ้ย
ฮะ อะไรกันเนี่ยอยู่ๆก็ขยับตัวไม่ได้ ใครแกเป็นใครนะ ฝันไปเลยเนี่ย แต่ทำไมเราถึงฝันแบบนั้นนะ
ว่าไงนะจะฝันแบบนั้นเหรอ
ครับ มันเป็นฝันที่น่ากลัวมากเลย แต่ว่าทำไมท่านพ่อต้องตกใจขนาดนั้นด้วยล่ะครับ
ทาโร่ ความฝันนั่นอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะ
เอ๊ะ
นานมาแล้วพ่อเคยมีประสบการณ์ที่น่ากลัวแบบนี้เหมือนกัน
ประสบการณ์ที่น่ากลัวเหรอครับ
เจ้ายังไม่ต้องรู้ตอนนี้หรอก เอาละตอนนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนสุดท้ายกันเลยดีกว่า ทาโร่ จะรวบรวมพลังทั้งหมดของพ่อเอาไว้ที่อุลตราฮอร์นของเจ้า ถ้าจะทำได้สำเร็จเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเจ้าก็จะเป็นอัศวินอุลตราที่เก่งกาจที่สุด
ฮะ อัศวินอุลตร้าที่เก่งกาจที่สุดจริงเหรอครับ
ถูกแล้ว จะต้องเป็นอัศวินอุลตราที่เก่งกาจที่สุดให้ได้ และเพื่อเป้าหมายสูงสุดนี้จะต้องผ่านการฝึกฝนขั้นสุดท้ายนี้ให้ได้
เข้าใจแล้วครับท่านพ่อ ได้โปรดแนะนำผมด้วยนะครับ
ได้สิ เป็นอะไรไปทาโร่
ไม่เป็นไรครับ ผมยังไหวครับท่านพ่อ
เอาแล้วนะ
ครับ
ทาโร่ตั้งใจพยายามเต็มที่กับการฝึกขั้นสุดท้ายแต่ทว่าการที่จะรวบรวมพลังทั้งหมดที่เจ้าพ่ออุลตร้าส่งมาให้เอาไว้ที่อุลตร้าฮอร์นทั้งสองข้างนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสักนิดเดียวขณะเดียวกันที่โลกมนุษย์
ท่านจูดา ท่านจูดา จูดา มันเป็นใครกันนะ
ทาโร่ แข็งใจหน่อยนะ อีกนิดเดียวเท่านั้น
ท่านพ่อล่ะครับ ไหวหรือเปล่า ตอนนี้ ท่านพ่อเนี่ยสูญเสียพลังไปมากแล้วนะครับ
เจ้าไม่ต้องห่วงพ่อหรอก รีบฝึกฝนบทเรียนสุดท้ายให้สำเร็จโดยเร็วที่สุดดีกว่า
ครับ มีอะไรเหรอครับ
มีสัญญาณอุลตร้าถูกส่งมาสิ
เอ๊ะ
จูด้ามันฟื้นฟูพลังได้แล้วจริงๆด้วย
ท่านพ่อ จูด้านี่มันเป็นใครเหรอครับ
มันคืออสูรที่ร้ายกาจที่สุด ในจักรวาลที่บิดเบี้ยวน่ะสิ
อสูรที่ร้ายกาจที่สุดในจักรวาลที่บิดเบี้ยว งั้นศัตรูที่ท่านพ่อเคยบอกว่าเคยทำสงครามด้วยก็คือ
ใช่แล้ว มันคือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด ที่เราเคยต่อสู้ด้วย
ผมไม่รู้มาก่อนเลย ว่าเรามีศัตรูที่ร้ายกาจแบบนี้อยู่ด้วยเน่ะ
ไม่แปลกหรอกที่เจ้าจะไม่รู้ เพราะเรื่องราวมันเกิดขึ้นก่อนที่เจ้า และพวกพี่ๆคนอื่นของเจ้าจะเกิดซะอีก ตอนที่พ่อได้ปะทะกับมันและเอาชนะมันมาได้นะ
ฮะ ท่านพ่อเลยเหรอครับ
เรื่องราว มันเกิดขึ้นมา50,000 ปีก่อน จูด้ามันมีแผนที่จะขยำรวมกาแล็กซี่ที่มีอยู่ทั้งหมดให้กลายไปเป็นกาแล็กซี่ใหญ่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น พ่อได้แค่มายับยั้งแผนการของมันแล้วสู้กับมันอย่างสุดชีวิต แต่ทว่าไม่ว่าจะทำยังไงจูด้าก็ไม่ยอมตายสักที เพราะดวงใจของมันถูกเก็บอยู่ในจักรวาลที่บิดเบี้ยว และพ่อก็คิดได้ว่าทางเดียวที่จะกำจัดมันได้ก็คือต้องทำให้จักรวาลที่บิดเบี้ยวคืนสู่สภาพเดิม ดังนั้นเพื่อทำให้จักรวาลที่บิดเบี้ยวกลับคืนสู่สภาพเดิมพ่อจึงใช้ระเบิดพลังงานทำลายมันซะ
ท่านพ่อครับ แล้วทำไมมันถึงมาปรากฏตัวตอนนี้ได้ล่ะ
นั่นก็เพราะ ถึงแม้จูด้าจะถูกโค่นไปได้แต่มันก็ไม่มีวันตายไม่เวลาผ่านไปหลายหมื่นปีมันก็จะสามารถฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาใหม่ได้นะสิ ทาโร่ จะรู้ไหมว่าพ่อทำยังไงถึงสามารถสร้างระเบิดพลังงานขึ้นมาทำลายจักรวาลที่บิดเบี้ยวนั้นได้นะ
ไม่ทราบครับ
นั่นก็เพราะพ่อถูกพ่อของพ่อซึ่งก็คือปู่ของเจ้าเข้มงวดในการฝึกฝนมากเป็นพิเศษ ทำให้พ่อสามารถรวบรวมพลังทั้งหมดเอาไว้ที่อุลตร้าฮอร์นคู่นี้และระเบิดพลังออกมา ทำให้จักรวาลคืนสู่สภาพเดิมได้ยังไงล่ะ
งั้น สิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือการฝึกพิเศษเพื่อใช้จัดการกับจูด้าเลยสิครับ
ถูกต้องล่ะ พ่ออายุมากแล้ว การโค่นล้มอสูรร้ายอย่างจูด้า จะเป็นต้องพึ่งพาคนหนุ่มอย่างเจ้าแล้วล่ะ
ครับ
<laughs> ข้ากลับมาแล้ว สบายดีกันหรือเปล่าล่ะ เจ้าพวกอัศวินอุลตราทั้งหลายไม่ได้พบกันนานเลยทีเดียวนะ ตั้งแต่ที่พวกแกขัดขวางแผนการของข้าเมื่อ 50,000 ปีก่อนนะ ที่ข้ากลับมาครั้งนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะแต่ข้าพาพวกสัตว์ประหลาดอวกาศที่เคยถูกพวกแกเล่นงานกลับมาด้วย เอาละคราวนี้ข้าจะให้มนุษย์ดาวฮิปโปริตลูกน้องของข้าไปอาละวาดที่โลกมนุษย์บ้างละไปได้ มนุษย์ดาวฮิปโปริต
ข้าคือผู้ที่ได้รับคำสั่งจากท่านจูดาให้ลงมาอาละวาดที่โลกมนุษย์แห่งนี้ข้าคือมนุษย์ดาวฮิปโปริตไงล่ะ เห็นฝีมือข้าหรือยังล่ะเจ้าพวกอัศวินอุลตราทั้งหลาย แต่แน่จริงก็ออกมาสู้กับข้าสิ
มาเลยเจ้าฮิปโปลิตฉันจะสู้กับแกเอง หายไปไหนเนี่ย ฮะแย่สิ
เป็นไงล่ะเจ้าอุลตร้าแมนเอสหน้าโง่ที่จะมาสู้กับคนอย่างฉันอย่างนั้นน่ะแหละมันยังเร็วไปกาแล็กซี่หนึ่งไฟ เอาอีกไหมจ้าหนูเอาอีกไหมจ้า ร้องเข้าไปสิร้องเข้าไป ร้องให้ดังๆเลย
เฮ้ย
ข้าช่วยส่งสัญญาณอุลตร้าให้แล้วนะ จะได้เรียกพวกอัศวินอุลตร้าคนอื่นๆให้มาพบจุดจบแบบเจ้ายังไงล่ะ
เอส
เอส
ใครกันที่ทำให้นายเป็นแบบนี้เนี่ย
คนที่ทำให้นายเป็นแบบนี้ มันจะต้องชดใช้
มากันแล้วเหรอเจ้าพวกอัศวินอุลตร้า
แกเป็นใครอะ
ฮิโบริสใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องพูดมากโดนซะ
บ้าที่สุดเลย
พี่อุลตร้าแมนพี่โซฟี่ บ้าจริงไม่ขยับเลย งั้นอะไรอยู่นี่
เสร็จฉันเจ้าพวกอัศวินอุลตร้า ถึงวาระสุดท้ายของพวกแกแล้ว
ทาโร่ อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวก็จะสำเร็จแล้ว
อ๋อ ท่านแม่
มีอะไรเหรอ
ท่านพี่คะพวกโซฟี่แย่แล้วล่ะค่ะ ท่านพี่ดูนี่สิคะ
อะไรกันเนี่ย
หรือว่าจะเป็น
เป็นฝีมือมนุษย์ดาวฮิปโปลิสลูกน้องของเจ้าจูด้าค่ะ
นี่ เจ็บใจนัก โอ้ยพี่รอเดี๋ยวนะ ผมจะรีบไปช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะ
ช้าก่อนทาโร่
ฮะ
จะมีหน้าที่สำคัญที่ต้องฝึกขั้นสุดท้ายให้สำเร็จอยู่นะ
แต่ว่าท่านพ่อครับ
พ่อจะไปช่วยพวกเขาเอง
ฮะ ไม่ได้หรอกครับ ถ้าพ่อน่ะช่วยฝึกพิเศษให้ผม จนตอนเนี้ยท่านพ่อสูญเสียพลังไปมากแล้วนะครับ
พ่อไม่เป็นไร จะไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงพ่อหรอกนะ ความร้ายกาจของจูด้าไม่ได้จบลงแค่การครอบครองโลกมนุษย์เท่านั้น แต่มันคืออสูรร้ายที่สามารถทำลายจักรวาลทั้งจักรวาลนี้ได้ในพริบตา เจ้าจำเป็นจะต้องฝึกตนอย่างหนักเพื่อที่จะรับมือมันให้ได้เข้าใจไหมทาโร่
ท่านพ่อ
เจ้าแม่ ฝากดูแลทาโร่ด้วยนะ
ระวังตัวด้วยนะคะ
ท่านพ่อ
แกไอ้เจ้าพ่ออุลตร้า
เราต้องช่วยทาโร่ในการฝึกขั้นสุดท้ายทำให้เจ้าพ่ออุลตร้าสูญเสียพลังไปมากจึงเกิดพลาดท่าเสียทีจนได้ ตอนนี้เจ้าพ่ออุลตร้า ไม่มีพลังเหลือพอที่จะต่อสู้กับมนุษย์ดาวฮิปโปริสอีกแล้ว
เอสข้าขอมอบพลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดให้กับเจ้า จงคืนชีพเอส โอ้
ตายซะเถอะแก พวกพี่ๆครับ
พี่โซฟี่ครับ
อืม
พี่อุลตร้าแมน
แจ็ค
พวกพี่ๆครับ
เอชนายทำได้ดีมากนะ
ครับ แต่ว่า ท่านพ่อน่ะ ท่านพ่อครับ
เอส พี่น้องอุลตราทุกคน
ท่านพ่อ อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยครับ พักผ่อนก่อนเถอะ พวกเราจะพาท่านพ่อกลับที่ดาวเอง ท่านพ่อต้องไม่เป็นไรแน่ พี่ๆครับ เราช่วยกันพาท่านพ่อกลับเถอะครับ